สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องครับวันนี้วันจันทร์ ที่14 15นะครับวันจันทร์ที่15พฤษภาคม 2023 วันนี้เป็นวันจันทร์ในสัปดาห์ที่6เทศกาลปัสกานะครับวันนี้ก็ขอนำเอาบทอ่านจากความเชื่อเรื่อง พระตรีเอกภาพ ของนักบุญของ ดีดีมุสแห่งอเล็กซานเดรียได้มาพูดกันนะครับในหัวข้อบอกพระจิตเจ้าทรงฟื้นฟูเราทุกคนด้วยศีลล้างบาป พระจิตทรงเป็นพระเจ้าร่วมกับพระบิดาและพระบุตรได้ทรงฟื้นฟูเราโดยทางศีลล้างบาปทรงพบเราทุกคนตกอยู่ในสภาพน่ารังเกียจพระจิตเจ้าได้ทรงคืนความงดงามดั้งเดิมแก่เราและทรงบันดาลให้เราเต็มเปี่ยมด้วยพระสถานอย่างที่ว่า ไม่มีที่ว่างสำหรับสิ่งที่ไม่เหมาะสมกับความรักของเราแม้แต่น้อย พระจิตเจ้าได้ทรงปลดปล่อยเราจากบาปและความตายและได้ทรงเปลี่ยนแปลงเราซึ่งเป็นมนุษย์โลกมนุษย์ที่เป็นฝุ่นและเถ้าให้กลับเป็นมนุษย์ฝ่ายจิตมีส่วนในพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้า เป็นบุตรและทายาทของพระบิดาเจ้าเป็นเหมือนกับพระบุตรร่วมเป็นทายาทและพี่น้องของพระองค์มีสิทธิ์และครองราชย์กับพระองค์และมีส่วน ในพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ แทนแผ่นดินนี้พระจิตเจ้าได้ทรงเปิดสวรรค์ให้กับเราทรงรับเราเข้าในอาณาจักรสวรรค์ด้วยความชื่นชมยินดีประทานเกียรติสูงส่งกว่าบรรดาทูตสวรรค์ พระองค์ทรงดับไฟ อันไม่รู้จักดับของนรกด้วยน้ำศักดิ์สิทธิ์ของศีลล้างบาป เรามนุษย์มีการปฏิเสธสองครั้งไม่มีการปฏิสนธิสองครั้ง การปฏิสนธิครั้งที่หนึ่งจากร่างกายของเราครั้งที่สองจากพระจิตนักบุญยอห์นกล่าวไว้ว่าทุกคนต้อนรับพระองค์และเชื่อในพระนามพระองค์พระองค์ได้ประทานอำนาจที่จะกลับเป็นบุตรของพระเจ้าเขาเหล่านี้ไม่ได้เกิดด้วยการสืบเชื้อสายตามภาษามนุษย์ไม่ใช่ตามความใคร่ของเนื้อหนังไม่ใช่ตามน้ำใจของมนุษย์แต่ตามน้ำพระทัยของพระ นักบุญยอห์นกล่าวว่าทุกคนที่เชื่อในพระคริสต์เจ้าได้รับอำนาจที่จะกลับเป็นบุตรของพระเป็นเจ้ากล่าวคือจากพระจิตเจ้าเพื่อเป็นญาติของพระองค์ เพื่อแสดงว่าพระเจ้าผู้ให้กำเนิดนั้นเป็นพระจิต ท่านได้ย้ำวาจาของพระคริสต์เจ้าว่าแท้จริงเรากล่าวแก่ท่านว่าถ้าท่านไม่บังเกิดด้วยน้ำและพระจิตเจ้าท่านก็ไม่สามารถจะเข้าอาณาจักรของพระเป็นเจ้า เราเห็นได้ด้วยตาโดยทางศาสนบริการ ของ พระสงฆ์น้ำศีลล้างบาป ให้เครื่องหมายเกิด แก่ร่างกายที่ได้เห็นของเราแต่ แลเห็นไม่ได้โดยทางศาสนบริการของทูตสวรรค์พระจิตเจ้าซึ่งแม้แต่ตาของพระจิต ตาของจิตใจก็แลไม่เห็น เราทรงล้างเราในพระองค์ทั้งวิญญาณและร่างกายประทานการเกิดใหม่ให้กับเราโดยการกล่าวตามตัวอักษรและ เหมาะสมกับคำว่าน้ำและพระจิตนักบุญจอห์นบัพติสต์กล่าวถึงพระคริสต์เจ้าว่าพระองค์ทรงล้างบาปท่าน ด้วยพระจิตและด้วยไฟเพราะว่าเราเป็นภาชนะสำหรับที่ทำภาชนะทำด้วยดินจึงต้องล้าง ด้วยน้ำก่อนและจึง ให้แข็งแกร่งขึ้นด้วยไฟฝ่ายจิตเพราะพระเป็นเจ้าทรงเป็น เพลงที่เผาผลาญเป็นเพลิงที่เผาผลาญ เราจึงต้องการพระจิตบันดาลให้เราครบครันและเป็นคนใหม่และไฟฝ่ายจิตสามารถชำระให้บริสุทธิ์และน้ำฝ่ายจิตสามารถ หลอมเราใหม่ในเตาและบันดาลให้เราเป็นคนใหม่ครับพี่น้องก็เป็น เรื่องราวที่ ท่านดีดิมุสแห่งอเล็กซานเดรียได้พูด เรื่องพระจิตเจ้า เรื่องชีวิตของเราที่เป็นมนุษย์นั้นก็บอกชัดเจนบอกว่าเรา มีการปฏิสนธิหรือการเกิดสองครั้งคือครั้งแรกก็คือเกิดตามภาษามนุษย์ จากพ่อแม่ จาก เนื้อหนังแต่ว่าเราจะเกิดอีกครั้งหนึ่งก็คือเกิดด้วยน้ำคือน้ำศีลล้างบาปและโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้วยพระจิตเจ้า พระจิตเจ้าซึ่งประทานชีวิตให้กับเรา และประทานชีวิตให้กับเรานั้นเพื่อให้เราสามารถที่จะ เจริญชีวิตแล้วก็ดำเนินชีวิตไปในโลกนี้อย่างดีในฐานะเป็นบุตรของพระเจ้าเพื่อนพี่น้องของกันและกันและผลที่สุดแล้วก็จะเป็นหนึ่งเดียวกับพระคริสต์เจ้าพระเยซูเจ้า รับทรมานกับคืนชีพ รับพระสิริรุ่งโรจน์พร้อมกับพระองค์ถ้าหากว่าเรามีความเชื่อมั่นในพระเป็นเจ้าอย่างนั้นและดำเนินชีวิตตามที่พระองค์ทรงสอนเราก็จะเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ตลอดนิรันดรอีกครั้งหนึ่งเมื่อเราจะต้องจากโลกนี้ไปและก็สภาพชีวิตหลังความตายของเราเราก็จะ ได้รับพระสิริรุ่งโรจน์แล้วก็เกิดในพระจิตเจ้า เกิดมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งและเป็นชีวิตที่จะดำรงอยู่ตลอดนิรันดรนะครับนี่คือสิ่งที่ พระจิตเจ้าทรงฟื้นฟูเราทุกคนในศีลล้างบาปที่ได้รับนี่ความเชื่อของ เราที่เป็นคาทอลิกเป็นคริสตชนนั้นเราก็เชื่ออย่างนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้เราได้มั่นใจในองค์พระจิตเจ้าขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด